การเล่น Stickman Effect กับน้องใช่ไหม นี่เรามาสุ่มเลยดีกว่า ชื่อ โอ้โห ขากระโดดไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวว่างจะไปทำแอปฟ้าใสในคาสุดนะครับ ไม่ได้นะครับ อันดาอย่าแกล้งอาม่าจากคลิปกันหน่อยเอาไม่เป็นอาม่า เร็ว เร็ว
ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
ดูดู โอ้ย เอ้าลืมปรับให้ลงน้ำไม่ตาย
ลงมาแล้ว ตายแล้ว
ใช่
เอาเลย ได้เป็นกล้วยได้เป็นกล้วย
เราอยู่คนละทีมกันนะ กระโดดไม่ได้นะ ตอนนี้กระโดดไม่ได้ค่ะกระโดด
ไปตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
เอาดิ
อะไรนะปัดเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เขาเอาต่อเลยให้เล่นต่อ
ไปถึงเอาอยู่ทีมเดียวกันอะ
เนาะอยู่ด้วยดีกว่า
แล้วเมื่อกี้หนูชนะเฉย กินน้ำกันเหนื่อย เอาปาไปเล่นเตียงกันมากก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยว
ไปกัน
มีเอาเล่นตรงนี้
ไอ้
ได้ เอาตอนนี้น้องผม move on ไม่เล่นเลยนะคะ น้องผมจะมาเล่นเองนะคะ มันถนัดจะเลยมือขวาเนี่ย อ่ะ อ่ะอ่ะโอ้โห เดี๋ยวโอ้ย โอ้ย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 
จะเล่นคนเดียวใช่ไหม
ใช่ เรียบร้อย
เฮ้ยบทชนะว่ะ ดูบทเอาแล้วกันนะ
นี่อันนี้เป็นตัวพี่เนี่ยตัวนี้ตัวพี่
อันนี้เลย
โอ้ยขาหักกระโดดเอ้ยกระโดดไม่ได้ ตกน้ำคือตายเลยถ้าขาหักกระโดดไม่ได้เออ
หักไปเลย อะไรดูรอสังหารนะ
ซาฮูระตุงตุงตุงซาฮูระตุงโอ้ โอ้ยเกือบเลย อันดา อันดาพี่อัดคลิปอยู่อย่าทำเสียงดังดิ โอ้ยตายแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ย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  กระแทก อืม ไม่ต้องยุ่งอุ้ยอุ้ย แรงแรงแรงอันนี้แรงอันนี้แรงจริง เรียบร้อยแพ้แพ้ได้แผนจากทุ่มดีจริงๆอ๋อสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะบ๊ายบาย